พิธีกรพูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันก็เลยต้องพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อย พี่น้องถ้าพี่น้องจำได้นะ ปี 2545-46 ทักษิณชินวัตรได้จำนวนเสียงสสเนี่ย เกินครึ่งสภา 300 กว่าเสียง ทักษิณประกาศว่า ถ้าพรรคฝ่ายค้านซึ่งตอนนั้นคือพรรคอะไร ถ้าพรรคฝ่ายค้านอยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มาขอเสียงสสจากทักษิณได้ พรรคฝ่ายค้านตอนนั้นชื่อพรรคประชาธิปัตย์ สรุปแล้วก็ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ไม่ลงมติ แต่เนื้อหาการอภิปรายไม่ไว้วางใจปีนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ปีนี้พรรคประชาธิปัตย์เลขาพรรคก็เดินตามก้นทักษิณที่หาดใหญ่ แล้วบอกว่า มีอะไรไหมถ้าจะเดินตามทักษิณ ก็ไม่รู้ว่า ประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปหรือว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่เปลี่ยนไปกันแน่ ปีนั้นเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจกว่าจะอภิปรายได้ หรือแม้แต่การตรวจสอบนอกสภากว่าจะทำได้ ก็ยากเต็มที ในสภากว่าจะพูดได้ทำอะไรได้มันเหมือนสภาถูกปิดกั้น ความหมายคือว่าการตรวจสอบโดยระบบ ต้องขีดเส้นใต้คำนี้พี่น้องครับ การตรวจสอบโดยระบบ รัฐสภาถูกปิดกั้นไม่ให้แสดงออกไม่สมศักดิ์ศรีคำว่าสภาของประชาชนหรือว่ารัฐสภาในระบอบประชาธิปไตย คือสภาจะมีจะมากจะน้อยก็แล้วแต่หน้าที่ของสภาหน้าที่ของฝ่ายค้านหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลหน้าที่ของพรรคการเมืองหน้าที่ของสสคือทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินแทนพี่น้องประชาชน นี่คือหน้าที่หลักของสส เมื่อเป็นสส ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินแทนพี่น้องประชาชนพื้นที่ในการตรวจสอบคือ สภาคือรัฐสภา ถ้าไม่สามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้ จะมีการเลือกตั้งสสไปทำไมใช่ไม่ใช่ ดังนั้นหน้าที่หลักของ สมาชิกรัฐสภาที่ชื่อ สภาผู้แทนราษฎรคือการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารชินวัตร นี่คือหลักการ ถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เฉพาะนายกรัฐมนตรีแล้วถูกตีกรอบ ว่าเหลือแค่1วันเหลือแค่2วัน3วัน คุณจะมีสภาที่ทำหน้าที่ตรวจสอบขบวนการ บริหารราชการแผ่นดินไปทำไมล่ะ ไอ้ที่พูดไม่ได้บอกว่าเชียร์พรรคฝ่ายค้าน แต่หน้าที่ของพี่น้องประชาชนคืออภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล แต่ผมกำลังบอกว่าเมื่อกลไกการตรวจสอบในระบบ เมื่อกลไกการตรวจสอบการทำหน้าที่ของสสถูกปิดกั้น มันก็จะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วประวัติศาสตร์มันสอนว่าเมื่อกลไกการตรวจสอบในระบบไม่สามารถทำงานได้ พี่น้องประชาชนก็จะรู้สึกอึดอัดและลงท้องถนนอย่างเต็มที่ ก็สสไม่สามารถทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนได้ ก็สสไม่สามารถใช้พื้นที่ในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลได้ที่จริงผมก็ผิดหวัง ไม่ใช่ไม่ต้องใช้คำว่าผิดหวังขออภัย เพราะไม่มีความหวังอยู่แล้วมันเลยไม่ผิดหวัง ผมก็ไม่พอใจพรรคฝ่ายค้านเหมือนกันที่ไปเปิดอภิปรายแค่ แพทองธารชินวัตร มันทำไมอ่ะ รัฐมนตรีมีจำนวนหลายท่าน แล้วที่ผ่านมารัฐมนตรีหลายคนอยู่ในตำแหน่งเดิมมันผูกพันมาตั้งแต่รัฐบาลที่เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี มันเหมือนเป็นเกมต่อรองอำนาจยังไงก็ไม่รู้ ดังนั้น บนพื้นฐานความไม่ไว้วางใจทั้งฝ่ายค้าน บนพื้นฐานความไม่วางใจของรัฐบาล วันไหนที่เขาเปิดประชุม สภาแล้วอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราก็จะตั้งสภาประชาชนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เราก็จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านเป็นรายบุคคลเช่นเดียวกัน สภามีหน้าที่ในการทำแทนพี่น้องประชาชนแต่วันนี้ ผมคิดว่าหลายท่านรู้สึกว่าไม่พอใจและไม่ รู้สึกว่าไม่ไว้วางใจไปล่วงหน้ากับสภาชุดที่จะเกิดขึ้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะว่าไปหนึ่งวันมันก็น้อยเกินสมควรแล้วพี่น้องครับกว่าสสจะลุกขึ้น บอกรายชื่อของตัวเองแนะนำตัวเองแต่ละคนได้เนี่ยก็เกินครึ่งวันไปแล้วเกือบครึ่งวันไปแล้ว นอกนั้นนี่ไม่ต้องทำอะไรหรอก แล้วที่สำคัญนะ เนื้อหาที่ พูดในสภามันจะพูดได้ยังไงอะ จะพูดอะไร เพราะรัฐบาล6 เดือนที่ผ่านมาแพทองธารไม่เคยมีผลงานที่เป็นรูปธรรมเลย ใครเห็นผลงานของแพทองธารบ้างยกมือขึ้น นี่ไม่อย่าไปรวมว่าแกใส่ชุดอะไรและใส่รองเท้าอะไรนะ ผลงานรัฐบาลยังไม่เห็นมีรูปธรรม ที่มีรูปธรรมมากที่สุดคือทักษิณชินวัตรสั่งการรัฐบาล สั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีก ทักษิณไม่ใช่คนนอกรัฐนะ ประธานวันมูฮัมหมัดนอมทา ถ้าทักษิณเป็นคนนอกรัฐ คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาจะไปก้มกราบทักษิณถึงเข็มขัดได้อย่างไรเมื่อทักษิณไปใต้อะ นี่ถ้ามีจอก็จะให้ขึ้นเห็นภาพ ทักษิณเดินทางไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนที่ไปต้อนรับคือประธานรัฐสภาที่ชื่อวันมูฮัมหมัดนอมทา เป็นประมุขฝ่าย นิติบัญญัติ ไปกราบทักษิณก้มสวัสดีทักษิณถึงเข็มขัดน่ะ ดีมันไม่เลยเข็มขัดต่ำลงไปนิดหน่อย หมายถึงหัวเข่า ดังนั้นเนี่ยทักษิณเหมือนคนนอกรัฐก็จริงแต่ทักษิณใช้อำนาจเหนือรัฐ มาโดยตลอดแล้ววันนี้อำนาจมันซ้อนมันพิกลพิการเพราะว่าทักษิณใช้อำนาจเหนือรัฐบาล สิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดถูกต้องมากว่าทักษิณมึงวงใน ไอ้นี่คำพูดของเสรีพิสุทธิ์นะ ดังนั้นเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันมีการสั่งการครอบครองกัน มันเป็นระบบสั่งการครอบครอง แล้วครอบงำเมื่อไม่อภิปรายการครอบงำครอบครองไม่อธิบายว่าใครครอบงำมันจะอภิปรายได้อย่างไร เพราะข้อกล่าวหาคือว่าทักษิณสั่งการนอกรัฐ ดังนั้นคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ย พฤติกรรมมันชัดเจนว่าการทำแบบนี้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะกี่วันก็แล้วแต่ ประธานสภาที่นั่งเป็นประมุขในการประชุมตาช่างมันเอียงไปแล้วไง ตาช่างในการ รับฟังในการพิจารณาเนี่ยมันเอียงไปฝ่ายรัฐบาลไปแล้วดังนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าไม่ไว้วางใจทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและไม่ไว้วางใจ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาไปพร้อมๆกัน ก็เหลือสภาประชาชน ที่ต้องเดินหน้าในการตรวจสอบ ในการทำหน้าที่เพราะมีเรื่องต้องตรวจสอบเยอะ ผลงานรัฐบาลไม่มีมีแต่ผลเสีย วันนี้ โฆษกกระทรวงกลาโหม ออกมาแถลงบอกว่า คนไทยที่จะขึ้นไปร้องเพลงที่ปราสาทตาเมืองพรม พรุ่งนี้มีคนไทยกลุ่มหนึ่งเขานัดรวมตัวกันจะไปร้องเพลงชาติไทย ที่ปราสาทตาเมืองพรม ในพื้นที่ประเทศไทย ก็คนเขมรคนกัมพูชาทหารเขมรทหารกัมพูชายังขึ้นมาร้องเพลงชาติเขมรได้ที่ปราสาทตาเมืองธม ทำไมคนไทยจะไปไม่ได้ใช่ไม่ใช่ โฆษกกระทรวงกลาโหม พลเอกพลตรีอะไรไม่รู้หน้าตาแกดูหล่ออยู่นะ แต่หล่อน้อยกว่าผมนิดหน่อย โฆษกออกมาแถลงบอกว่า รัฐมนตรีมีความห่วงใยเรื่องความสัมพันธ์ภายระหว่างประเทศดังนั้นพี่น้องคนไทยที่จะไปจัดกิจกรรมที่ปราสาทตาเมืองธมกรุณางดกิจกรรมไว้ก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ความสำคัญกับการเจรจา ทวิภาคีระหว่างพื้นที่มีคณะกรรมการในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งรัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาอะไรปล่อยให้รัฐมนตรีกลาโหมมาเหยียบเมืองไทยเมื่อวานนี้ คุณแก้ไขปัญหายังไงปล่อยให้ทหารกัมพูชาขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองธมซึ่งอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย วิธีแก้ปัญหาคือห้ามคนไทยขึ้นไปที่นั่นนะ แบบนี้เขาไม่เรียกแก้ปัญหา ไม่ได้แก้ปัญหาเลยคือคุณบังคับแค่คนไทยแต่ทหารกัมพูชามาคุณกลับต้อนรับเป็นอย่างดี นี่ไง ไอ้แบบนี้มันต้องอภิปรายในสภาเรื่องพื้นที่ชายแดน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์1 วันมันไม่พอถ้า1 วันไม่พอมาฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ วันนี้คุณเศรษฐาทวีสิน ให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกมันขัดกันเอง ถ้าพี่น้องอ่านดูเนื้อข่าว เศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ไปก่อนการ บอกว่า สนับสนุนให้มีคาสิโนซึ่งผมไม่แปลกใจเลย สนับสนุนให้มีคาสิโนเพราะ จะเป็นการทำลายหรือตัดตอน คาสิโนผิดกฎหมายหรือพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย เศรษฐาบอกว่าที่ผ่านมาณปัจจุบันพนันออนไลน์มันเติบโตเป็นอย่างมาก คาสิโนเติบโตเป็นอย่างมากมีคนเล่นการพนันนอกระบบเติบโตเป็นอย่างมาก จะทำให้ดีก็ต้องเอาเข้าระบบเพื่อจะได้เงินส่วนนั้น ผมก็เลยแปลกใจ แสดงว่าเติบโตเป็นอย่างมาก แสดงว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาในการจัดการใช่ไหม เติบโตเป็นอย่างมากเป็นหน้าที่ของรัฐในการจัดการเป็นหน้าที่ของตำรวจในการจัดการเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงในการจัดการ แล้วการจัดการไม่ได้บอกว่าเอาขึ้นมาถูกกฎหมาย ก็ถ้าถูกกฎหมายไอ้เติบโตนอกระบบมันก็จะไม่หายไปเช่นเดียวกันใช่ไหม มันก็ยิ่งจะโตขึ้นโตขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณเศรษฐาทวีสินออกมาขยับเนี่ย ผมเลยไม่แปลกใจไง เพราะว่า มันเป็นเบี้ยในกระดานที่ทักษิณมองว่าจะเอาส่วนไหนมาขยับ ถ้าพี่น้องเล่นกระดานหมากรุก มันก็จะมีหลายตัวที่ทำหน้าที่แตกต่างกันมีเรือมีขุนมีเบี้ยมีควีนมีคิง ไอ้แต่ละตำแหน่งก็ทำหน้าที่ต่างกันเดินต่างกันเบี้ยยอมให้กินบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง กระดานการเมืองตอนนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ กระดานการเมืองตอนนี้คนที่ลงไปเล่นอยู่ในเกมหมากรุกก็คือลูกสาวของผู้เล่น ก็คือแพทองธารชินวัตร มีเศรษฐาคอยประกบมีภูมิธรรมคอยประกบ มี ทวีสอดส่องทำหน้าที่เป็นเรือตรวจการทุกพื้นที่เดี๋ยวเรื่องทวีสอดส่องจะพูดตอนท้ายๆดังนั้นเนี่ยไอ้องคาพยพของกระดานหมากรุกกระดานนี้ ทักษิณเป็นคนเดินหมาก ทักษิณเป็นผู้เล่นเป็นคนคอยกำหนดว่า หมากตัวนี้ที่ชื่อทวีจะเดินอะไร จะเดินไปไหนหมากที่ชื่อแพทองธารจะเดินไปไหนแต่ส่วนใหญ่แกก็ไม่รู้จะเดินไปไหนแกก็เลยเดินทางไปต่างประเทศอย่างเดียวนะคุณแพทองธาร ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ ดังนั้นเนี่ยไอ้กระดานทั้งกระดานเนี่ย คนที่เล่นคนที่ควบคุมคือทักษิณชินวัตร ดังนั้นเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่ด่าคนที่เล่นได้อย่างไรจะไปด่าแค่เบี้ยด่าแค่ขุนได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ มันเหมือนชกผิดคนชกผิดตัว มันต้องชกคนเล่นไง ดังนั้นนี่ รอบนี้มันเหมือนมวยต้ม มวยล้มต้มคนดูทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ สภาประชาชนเราจะเปิด พรุ่งนี้ เรื่องนี้จะได้หารือกับเครือข่ายต่างๆพรุ่งนี้ ผมอาจจะมาขึ้นเวทีช้าหน่อยอาจจะหลัง 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่ม เพราะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปมีการประชุมใหญ่ของเครือข่ายต่างๆที่เป็นแนวร่วมของพวกเราในการกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวประกาศไปเลยว่า ถ้าคาสิโนเข้าครม.ผ่านครม.ก็ถึงวาระที่ต้องไล่รัฐบาล คาสิโนเกิดรัฐบาลดับครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้จะมีการประชุมหารือกัน ทั้งใหญ่ ทั้งอดีตแนวร่วมกปปส.แนวร่วมนปช.ไม่ใช่แนวร่วมดิอดีตแกนนำนปช.ก็คณะที่พี่น้องรับทราบกันอยู่ดีพรุ่งนี้ประชุมกันตอนหัวค่ำ เดี๋ยวประชุมรีบเสร็จเดี๋ยวผมจะมาแจ้งพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินบอกว่า11 มีนานี่วันอังคารที่จะถึงมีแนวโน้มที่พรบ Entertainment Complex สถานประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย จะเข้าครม.ดังนั้นเนี่ย เราหารือกันว่า11เราเจอกันเวลา9 โมงเช้าที่นี่ วันอังคาร แต่เพื่อเป็นการโหมโรงก่อนงานบุญ ใหญ่ วันนี้หารือกับทีมเวที วันจันทร์ที่10เขาถือเป็นวันศุกร์ดิบใช่ไหม เราก็จะเปิดเวทีตั้งแต่บ่ายโมงโหมโรงกันก่อนพี่น้องครับ วันจันทร์นี่นายกรัฐมนตรีอยู่ในทำเนียบ แพทองธารเดินทางกลับมาจากเยอรมัน จะเข้าทำเนียบประชุมเรื่อง แจกเงินเฟส3นี่รู้แม้กระทั่งวาระการประชุมของเขา วันจันทร์10 โมงเขาจะประชุมเรื่องเงินแจกเงินเฟส3ว่าจะแจกแบบไหนอะไรยังไง นะครับซึ่งคิดว่าต้องใช้เวลาการประชุมยาวนานดังนั้น โหมโรงคือวันจันทร์ที่10เราก็เปิดเวทีพี่น้องอยู่ทางบ้าน ตอนเย็นๆจะมาพักค้างกันที่นี่เพื่อเตรียมในเช้าวันอังคารที่11ก็ยินดี ต้องรีบมาเดี๋ยวไม่มีพื้นที่นะวันที่11คนอาจจะเยอะ นี่มันเริ่มเข้มข้นกันมาเรื่อยๆ เมื่อวานรับโทรศัพท์จากหลวงปู่พุทธอิสระ หลวงปู่ก็บอกว่า ตั้ม เป็นแนวหน้าดีแล้วฝากกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนด้วย สักวันหนึ่งเราคงได้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พี่น้องเห็นข่าว ผู้กำกับโจ้ไหมฮะ ผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับนครสวรรค์เด็กหนุ่มที่มาเป็นตำรวจ คือเหตุที่แกต้องติดคุกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แกไปเขาเรียกว่าโจ้ถุงดำเนี่ยแกใช้วิธีคลุมหัว ผู้ต้องหาคดียาเสพติดพฤติการแบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มาติดคุกก็ชดใช้คุกชดใช้กรรมในเรือนจำแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้ทำไมเวลากรมราชทัณฑ์มาอธิบายเรื่องคนเจ็บคนป่วยคนตาย ในเรือนจำเนี่ย ทำไมภาพมันติดลบอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์อธิบายการป่วยของนักโทษเทวดาทักษิณชินวัตรมา คือภาพมันก็ติดลบใช่ไหม กรมราชทัณฑ์ในยุคของทวีสอดส่องเกิดอะไรขึ้น คนป่วย180วันอธิบายไม่ได้อธิบายอย่างเดียวป่วยจริงป่วยจริงป่วยจริงวิกฤตจริง ภาพมันติดลบจากการอธิบายคนป่วยอย่างทักษิณชินวัตรมา แล้วมีอะไรอีก มีผู้ต้องหาขออภัยมีผู้ต้องขังหนีออกจากเรือนจำ จำได้ไหม แป้งนาโนจำได้ไหม ก็เกิดในยุคทวีสอดส่องใช่ไหม มาวันนี้เรื่องของผู้กำกับโจ้ มันจึงเป็นปริศนาไง เพราะคนไม่มีความเชื่อมั่นของในกรมราชทัณฑ์ ผมเคยอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันก็เห็นว่าทุกพื้นที่มันจะมีกล้องวงจรปิด ต้องใช้คำนี้เลยทุกพื้นที่มันจะมีกล้องวงจรปิด ขนาดในโรงพยาบาลก็ยังมีแต่มันเสีย ก็หวังว่ากล้องวงจรปิด ในเรือนจำกรณีนี้มันจะไม่เสียนะ ไอ้เรือน7แดน7แดนแรกรับในการกักโรคที่ทักษิณไปอยู่เนี่ย ไปอยู่ในวันแรกน่ะที่ไม่ถึง24ชั่วโมงอ่ะ ก่อนที่จะออกมาตอนเที่ยงคืนทักษิณอยู่แดนแรกรับแดน7แดนกักโรค บริเวณนั้นก็มีกล้องวงจรปิดทุกทิศทุกทาง ถ้ากรมราชทัณฑ์เนี่ย บอกว่าทักษิณป่วยจริง การตรวจสอบของปปช.ก็ต้องไปเอากล้องวงจรปิด ในแดนกักโรคที่เรียกว่าแดน7นั้นไปตรวจสอบก็จะเห็นว่าทักษิณป่วยจริงไม่จริงมีการตรวจจริงไม่จริง จะบอกว่าแดน7ก็กล้องเสียนะ นี่มันกลายเป็นกรมราชทัณฑ์ยุคกล้องเสียกันหมดแล้วหรือไง มาโรงพยาบาลก็เสียทั้งโรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้นเนี่ย คือกรมราชทัณฑ์ตอนนี้อยู่ในฐานะราชทัณฑ์สีเทา สีเทาค่อนข้างไปสีดำ เพราะความน่าเชื่อถือมาตรฐานทางกระบวนการยุติธรรมมันถูกติดลบมาจาก คุณบังคับโทษทักษิณไม่ได้ ดังนั้น พอบังคับโทษไม่ได้ มาตรฐานทางกระบวนการยุติธรรม มันเลยมองไม่เห็นว่า มันจะมีความเชื่อมั่นได้อย่างไร พอเกิดกรณีผู้กำกับโจ้ แน่นอนผู้กำกับโจ้ควรได้รับการลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมก็คืออยู่ในเรือนจำ เพียงแต่ว่าพอกรมราชทัณฑ์มาอธิบายเนี่ย แม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับผู้กำกับโจ้ในตอนนั้นเขาก็ยังเห็นใจผู้กำกับโจ้ นั่นแสดงว่า มาตรฐานของกระบวนการบังคับโทษในกระทรวงยุติธรรมติดลบไปทันที อย่างนี้เขาเรียกว่ากรมราชทัณฑ์สีเทาได้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าต่อไปนี้ มันจะเกิด กระบวนการบังคับโทษเป็นแบบไหนอีก ผมไม่แน่ใจนะยุคนี้มากรมราชทัณฑ์ขนาดนักโทษชั้นดีที่ออกมา ทำงานข้างนอกกันเนี่ย แต่ก่อนไม่เคยเห็นนักโทษชั้นดีหนีนะ นักโทษชั้นดีมากนี่เวลามาทำงานด้านนอกบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยคือเขาเหลือเวลาบังคับโทษอยู่ไม่ถึง2 เดือน3 เดือน เพราะว่าพอ 2-3 เดือนจะได้รับการพักโทษเนี่ยได้รับการ ออกจากเรือนจำเนี่ยเขาก็มาให้บำเพ็ญประโยชน์ด้านนอกลอกท่อบ้างอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง นะครับเพื่อ ทำประโยชน์ก่อนที่จะออกจากเรือนจำแต่ในยุคของทวีสอดส่อง นักโทษที่ออกมาบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยหนีซะส่วนใหญ่ คือมันไม่คุ้มนะพี่น้องครับ เหลือเวลาจำคุกอีกไม่ถึง3 เดือนถ้าคุณหนีนี่กลับไปนับโทษใหม่นะ เพิ่มข้อหาด้วยหนีระหว่างกักขังหนีระหว่างอยู่ในเรือนจำด้วย ดังนั้นเนี่ยทำไมพอทวีสอดส่องมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบริหารราชการแผ่นดินของกรมราชทัณฑ์ มี 2-3 กรณีเลยที่นักโทษชั้นดีมาบำเพ็ญประโยชน์ด้านนอกแล้วหนีกลับบ้านน่ะ นั่นแสดงว่า นักโทษเขาเริ่มไม่ไว้ใจหรือเปล่า เขารู้สึกว่าทำไมกูต้องมาติดคุกแล้วทักษิณโดนหนักกว่ากูทำไมไม่ติดคุก อันนี้เดาไปเองอะ <laughs> อาจจะเดาถูกก็ได้นะ คือ มาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมมันต่ำลงต่ำลงมาตรฐานการบังคับโทษมันต่ำลงเพราะ ฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซง แต่ผมเชื่อว่ามีนานี้ รวมถึงเมษาเนี่ย อาจจะเป็นเดือนแห่งการเสด็จน้ำก็ได้เมื่อวานปปช.ก็ไปชั้น14ไปเดินตรวจที่ชั้น14วันก่อนไปเจอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทำการสืบสวนที่เราไปนั่งคุย พวกเราก็ฝากประเด็นไปเยอะมากพี่น้องครับปปช.ท่านพูดว่า ไอ้ที่พวกท่านพูดมาเนี่ย พวกเราทำไปหมดแล้ว พวกเราทำแม้กระทั่ง เรียกแม่บ้านมาสอบปากคำ เวลาอยู่โรงพยาบาลอยู่ห้องพิเศษเนี่ย มันจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดใช่ไหม หนึ่งคือมีพยาบาลเข้ามาตรวจตามเวรตามเวลา สอง คือมีพยาบาลขออภัยมีแม่บ้านมาทำความสะอาดทั้งห้องน้ำ เก็บกวาดเช็ดถูบริเวณห้องที่เราอยู่ เก็บกระดาษในถุงในขยะ ถ้าใครเคยอยู่โรงพยาบาลห้องพิเศษจะทราบดี ผมก็เคยอยู่ห้องพิเศษนะ ผมนี่เป็นสโตรกนอนอยู่เกือบเดือนนี่หายเป็นปกติได้นะ เป็นสโตรกแล้วหายนะรู้ว่า กี่วันหนึ่งเนี่ย จะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดกี่ครั้งเช้าเที่ยงเย็น ดังนั้นไอ้ชั้น14ถ้านอนอยู่จริงก็ต้องมีแม่บ้านเช้าเที่ยงเย็นเช่นเดียวกันใช่ไหม ก็เขาป่วยวิกฤตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อย่าไปคิดว่าทักษิณจะอารมณ์ดีเดินมาขัดห้องน้ำเองผมไม่เชื่อ แล้วผมไม่เชื่อว่าพยาบาลจะขัดห้องน้ำให้ผมก็ไม่เชื่อ ดังนั้นปปช.บอกว่าแม้กระทั่งแม่บ้านที่มีรายชื่อเวรว่าเข้าห้องชั้น14เนี่ย ก็เรียกมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ถ้าไม่มีมวยล้มต้มคนดู หลักฐานมันจะชัดมาก เอาแค่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบคุณทักษิณเนี่ย มันก็ชัดของชัดอยู่แล้ว ดังนั้น ถ้าไม่มวยล้มต้มคนดูน้ำเงินเกียร์เสียกับแดงแดงผมน้ำเงินได้ งานนี้ หนีไม่พ้นที่ทักษิณต้องกลับไปสู่กระบวนการยุติธรรมในเรือนจำครับพี่น้องครับ ศาลท่านก็รออยู่ ว่าแพทยสภาจะออกทางไหน ศาลท่านก็รออยู่ว่าปปช.จะไปทางไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทยสภา ศาลที่ว่าก็คือศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ได้ไปยื่นให้มีการไต่สวนเพื่อ สั่งให้คุณทักษิณกลับเรือนจำใหม่เพราะยังไม่มีการบังคับโทษ ดังนั้น หอกทุกหอกมันรอทิ่มกันอยู่ ถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นประโยชน์บ้าง กรุณาอย่าไปอภิปรายแค่กุยอู อะไรนะ อุยกู นึกว่าไม่ฟังไง <laughs> ผมเนี่ยบอกว่าฝ่ายค้านถ้าเป็นประโยชน์มากกรุณาชั้น14เอามาพูดหน่อย อย่าไปอภิปรายผู้อพยพเลย อย่าไปอภิปราย น้ำท่วมทุ่ง ต้องมีหมัดเด็ดๆที่สังคมไทยได้ประโยชน์ แต่ไม่เป็นไรครับ เขาจะพูดขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆที่นี่จะพูดทุกวันจนกว่าจะได้รับชัยชนะพบกันพรุ่งนี้ตอนดึกๆหน่อยนะครับขอบพระคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ